Move on ซะเริ่มต้นในการไปหาคนใหม่ที่ดีกว่าไอ้คนนี้ เลิกให้โอกาสคนประเภทนี้เพราะสุดท้ายให้โอกาสไปมันก็ไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยดังนั้นกลับมาให้โอกาสตัวเองซะเริ่มให้โอกาสในการที่จะให้ตัวเองเนี่ยเริ่มต้นในการหาคนอื่นใหม่ที่ไม่ใช่คนนี้ที่จะทำให้เราเนี่ยเสียใจซ้ำๆอีกหลายครั้ง อาจารย์คะทำไมอาจารย์ชอบจี้จุดจังคะ อ้อครีมบูดบูด อะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจคืออะไรวะ ขำอะไรกันวะแสดงว่ามึงรู้เรื่องใช่ไหมเนี่ยมีกูไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย ครีมบูดบูดอะไรวะ กูไม่ทันเด็กยุคนี้แล้ว หนูอยากได้แฟนค่ะ ทำหน้าเนาะ ทำหน้าแล้วมึงน่าจะได้แฟนอะนะ คำถามซ้ำเนาะ อู้คำถามเยอะ มันซ้ำไปหมด ถ้าหนูผิดศีล5ข้อจะแก้ยังไงก็แค่สำรวมระวังอย่ากลับไปทำอีกเวลาเราผิดศีล5เราจำไว้สมมุติเราไปเผลอฆ่าสัตว์ ระลึกขึ้นได้เฮ้ยเรารักษาศีล5นี่หว่าก็แค่ตั้งใจใหม่ว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์อีกแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนั่นแหละศีลกลับมาใหม่แล้วถ้าทำผิดอีกก็ขาดอีกขาดแล้วก็รับผลของการกระทำไปแล้วก็ตั้งใจในการรักษาศีลไม่กลับไปทำอีกสำรวมแบบนี้ทุกครั้งแต่จำไว้นะทุกครั้งที่ทำผิดศีลต้องรับผลของการกระทำนะอย่าลืม ชาตินี้หนูจะมีแฟนไหมเอากูจะรู้กับมึงไหมล่ะ หนูอยากรู้ว่านรกมีจริงไหมลองตายดูไหมล่ะจะได้รู้ มึงมาถามกูก็ตอบไม่ได้หรอกถ้ากูตอบกูก็ตอบตามหลักธรรม ถ้ากูตอบตามความเป็นจริงตามหลักที่ศึกษาเล่าเรียนมาก็ต้องตอบว่ามีเพราะมันมี5คติ1ใน5คติก็คือนรก นรกเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสถานที่จองจำทุรนทุรายเจ็บปวดแสนสาหัสชนิดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกนี้ สมมติ เราทุกคนว่าเจ็บปวดที่สุดคืออะไรอาจารย์อุปมาอุปไมย สมมุติเราโดนลงโทษ ตลอด100 ปี ใน1วันเราต้องโดนลงโทษอะไรบ้างเอาหอกเอาดาบทิ่มแทงตัวเราเองวันละ300เล่ม เช้า100เล่มกลางวัน100เล่มเย็นอีก100เล่มตลอด100 ปีไม่ตายเจ็บซ้ำๆทรมานแบบนั้นแผลหายตามกาลตามเวลาแทงโดนแผลเดิมบ้างแผลใหม่บ้างเจ็บซ้ำๆเป็นแผลกัดหนองแบบนั้นไปตลอดจนวันตายจนกว่าจะตลอด100 ปี อันเนี้ยยังไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นความเจ็บปวดทรมานเทียบเท่าได้กับในนรก ยังเทียบไม่ได้เลยด้วยซ้ำนรกพระพุทธเจ้าบรรยายไว้น่ากลัวมากแสบเผ็ดมากเพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องเชื่อว่ามีหรือไม่มีแต่คนที่เชื่อว่ามีมันมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเขารู้ว่าเขาทำชั่วเขาต้องไปสู่นรก เขาทำเลวเขาต้องไปสู่นรกมันจะเป็นเหตุให้เขาเกิดความอะไรละอายความชั่วและกลัวต่อความบาปนั้นได้การกลัวต่อความบาปนั้นจะเป็นเหตุเพศภัยที่ทำให้เขาเนี่ยละเว้นจากการทำบาปหยาบชั่วได้เขาจะได้รับผลจากการกระทำดีของเขา หนู เล่นกีตาร์ไม่เป็น อยากมีคนเล่นให้ฟังจังค่ะ แล้วให้ไอจีกูมาด้วยนะกูเล่นกีตาร์ไม่เป็นกูด่าเป็นอย่างเดียว คำถามดูคันมากอะนะ หนูชอบเขาแต่เขาไม่ชอบหนู ขอคำแนะนำในการตัดสินใจหน่อยครับมึงยังคิดไม่ได้อีกเหรอ เขาไม่ชอบมึงมึงจะให้ทำอะไรตัดสินใจมึงควรต้องตัดสินใจได้แล้วว่าเขาไม่เอามึง ในเมื่อเขาไม่เอามึงต้องทำยังไงก็ต้องเดินออกมาจากชีวิตเขาไม่แล้วก็เขาไม่เอาอะ จะไปร้องแร่แหกกระเชิงอะไรจะมาถามหาการตัดสินใจจากอะไรไม่ต้องตัดสินใจเดินออกมาเลย โอ๊ยตายแล้วคิดไม่ได้อะนะ คำถามมันจะซ้ำเยอะหน่อยจะเข้าใจได้เพราะว่าคำถามมันเยอะเนาะมันก็จะวนๆอยู่ที่เดิม อันนี้เรื่องศาสนาไม่ตอบแล้วกันมีครั้งหนึ่งอาจารย์ไปบรรยายที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วมีเด็กคนหนึ่งพูดเรื่องเกี่ยวกับหมูถึงศาสนาหนึ่งแล้วปรากฏอาจารย์ตอบคำถามไปแต่ไม่ได้ตอบไปพาดพิงศาสนาเขานะอาจารย์แค่อ่านคำถามแต่ไม่พาดพิงในศาสนาเขา แล้วก็ตอบว่ามึงจะอยากรู้ว่าทำไมอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วปรากฏเป็นดราม่าไปถึงกลุ่มศาสนาซึ่งแต่ว่าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเข้าไปยังสำนักจุฬาอยู่นะเรื่องอะเข้าไปแล้วก็มีดราม่าอาจารย์โดนดราม่ากันหมดเลยแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์ก็เลยพยายามจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการตอบคำถามเกี่ยวกับหลักศาสนาในกลุ่มของโรงเรียนเพราะว่าเดี๋ยวจะอาจจะมีอะไรแต่ว่า กรมส่วนกลางของ มุสลิมเขาอะนะเขาเรียกว่านะกรมอะไรประชา สำนักจุฬาราชมนตรีอะคนที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือสักอย่างก็โทรมาคุยกับอาจารย์แล้วว่าไม่มีประเด็นอะไรมันเกิดจากกระแสโซเชียลบางกลุ่มเท่านั้นเองที่พยายามจะยุยงปลุกปั่นให้เกิดการทะเลาะกันแต่เรื่องก็จบไปได้ด้วยดีไม่มีอะไร ก็เลยพยายามจะหลีกเลี่ยงในการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งต่อกัน <coughs> ผีหล่อ กับผู้ชายหล่อ อันไหนน่ากลัวกว่ากันกูว่ามึงเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลยกูจะบอกให้ กูดูแล้วน่าจะเป็นมึงอะนะ แล้วเหลือเวลาอีกกี่นาที อ๋อหมดแล้วเหรอ อันนี้มันกี่โมงแล้ว 3:30 กว่าแล้วนะอาจารย์ให้มีตรงนี้มีใครถาม มีใครถามไหม ยกมือ มีไหม ยกมืออ่ะ ขอไมค์หน่อย ฮัลโหล
อันนี้แบบไม่ถามแต่ว่าแบบแนะนำอาจารย์เนี่ยอันนี้หน่อยคือแบบเพราะว่า
เดี๋ยวเอาไมค์นี้ก็ได้ไปไวนิดนึง
เดี๋ยวจ้า แป๊บหนึ่งนะจ้า
จะแนะนำอาจารย์อะไรสักอย่างเนี่ย
เพราะว่าแบบอ้าว
สักครู่นะ
ไม่ได้ถามคำถามไม่ถามคือแบบนี่พ่อผมฟังทำแบบของอาจารย์คนนี้มาซึ่งแบบผมว่าอาจารย์คือถ้าเหมือนแบบหมดวาระอะไรแล้วคือแบบไปเป็นแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไงดีศิษย์เขาได้
มีอะไรไหม
เราไปเป็นลูกศิษย์อย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบแนะนำถ้าเหมือนอาจารย์เขาหมดวาระแล้วคือแบบเป็นศิษย์ของอาจารย์คนนี้ได้
ได้ครับถามได้ไม่เป็นไรถามได้ น้องเป็นเด็กพิเศษ ถามได้เลยจ้ะ
อ๋อ
ยืนเลยจ้ะยืนได้เลย
คือแบบ เหมือนอันนี้คือผมแนะนำนะครับเพราะว่าอาจารย์น่าจะเหมาะกับ ไปเป็นศิษย์ของคนนี้นะครับถ้าเหมือนว่าอาจารย์แบบหมดวาระแล้วคือแบบก็ น่าจะเคยได้ยินมานะคือเจ้าของช่องพระคินซิไม่ใช่พระ
สิ้นคิด
ใช่พระสิ้นคิด
อาจารย์เป็นลูกศิษย์ท่านอยู่
อ๋อโอเคครับ
ใช่
คือแบบพ่อผมคือฟังคนนี้ทุกวันก็คือแบบพ่อว่าถ้าเหมือนว่าแบบพ่อเขาเกษียณงานแล้วแล้วก็คือแบบพ่อผมเหมือนอายุพอที่คือจะทำเงินเองได้พ่อแบบก็จะไปอยู่กับอาจารย์พ่อแบบเขาแบบก็แบบหมดวาระแล้วก็แบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วไง
ไปบวชแล้วเหรอ
ยังครับ
อ๋อยังกำลังจะไปเหรอ
ไม่ใช่ครับถ้าเหมือนว่าผมแบบเหมือนเกษียณอายุการทำงานแล้วก็แบบผม หาเงินเองได้เองแล้วก็นั่นแหละ
ก็จะไป
อ่าฮะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
อนุโมทนาด้วยจ้าสาธุหลวงตาสินทรัพย์หรือหลวงตาสิ้นคิดเนี่ยจะสอนคล้ายๆสไตล์กับอาจารย์เลยสไตล์เดียวกันคือมึงมึงกูกูเหมือนกัน
จ้ะ
แต่อาจารย์จะบอกให้คำบางคำหนักกว่าอาจารย์อีกนะบางคำอาจารย์ยังไม่กล้าพูดเลยนะแต่หลวงตาพูด หลวงตาสิ้นคิดหรือหลวงตาสินทรัพย์สนิทกับอาจารย์สนิทกันมากอาจารย์เคยไปนอนกับท่านมาแล้วที่วัดอยู่ที่อุบล วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อาจจะไปหาท่านบ่อยบางทีก็เจอกันที่กรุงเทพบางทีก็เจอกันที่ต่างจังหวัดใครรู้จักหลวงตาสิ้นคิดบ้างหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมหลวงตาสิ้นคิดเนี่ยดังจากอะไรรู้ไหม ดังจากพญานาคผ่านห้องน้ำ คือลองไปหาคำฟังคลิปดูท่านพูดได้ดีมากท่านดังมาก่อนอาจารย์นะเหมือนประมาณว่าเขาบอกว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยมาบอกกับหลวงตาสินทรัพย์ว่าห้องน้ำห้องเนี่ยต้องทุบทิ้งเพราะพญานาคเนี่ยผ่านไม่ได้ติดห้องน้ำ แล้วหลวงตาท่านก็ถามว่าพญานาคมันมาจากไหนบอกมาจากคำชะโนด แล้วจากที่เนี่ยอยู่ที่เนี่ยมันไกลไหมบอกไกลมากหลายกิโลเมตรบอกว่าพญานาคเนี่ยผ่านมาตั้งเยอะแยะแต่ทำไมผ่านห้องส้วมห้องเดียวไม่ได้ ลองไปหาฟังดูนะก็บอกว่าถ้าถึงขั้นกูจะต้องทุบส้วมทิ้งเนี่ยกูว่าทุบพญานาคทิ้งน่าจะดีกว่าเพราะมาสร้างปัญหาห้องน้ำมันก็อยู่ของมันดีๆลองไปฟังท่านพูดตลกมากท่านดังมาจากพญานาคผ่านห้องน้ำผ่านห้องขี้ ส่วนอาจารย์เนี่ยดังมาจากเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านแล้วเป็นอะไรไหมที่อาจารย์เคยตอบไว้ในคลิปนะ เนี่ยเราดังมันคนละแต่ลักษณะการสอนเหมือนกันเป๊ะเลยแบบเดียวกันถ้ามีโอกาสลองไปฟังหลวงตาสิ้นคิดดูท่านชื่อว่าหลวงตาสินทรัพย์ จรณะธรรมโม น่ารักน่ารักหลวงตาสินทรัพย์น่ารัก อาจารย์เร็วๆนี้ในอนาคตข้างหน้าช่วงเดือนกรกฎาคมอาจารย์ก็จะมีโครงการที่จะจัดกลุ่มแก๊งเยาวชนแบบพวกเราอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กม.4 ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไม่เกินเด็กมหาลัยวันหนึ่งอาจจะมีการจัดกิจกรรมจัดค่าย ในช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาไทม์ไลน์ประมาณ3 เดือนเนี่ยนะ อาจจะจัดสักครั้งหนึ่งถ้าพวกเราในฐานะเด็กนักเรียนวันหนึ่งมีโอกาสสมัครใจ อาจารย์จะไม่ติดต่อไปทางโรงเรียนพวกเราต้องสมัครใจมาด้วยตัวเองถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้ยินกิจกรรม อาจารย์ก็จะเอาเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยมาสอนธรรมะสอนคุณธรรมจริยธรรมพวกเราที่แก๊งที่อาจารย์มีดีไว้ก็จะมี วันนี้อินพุตใครรู้จักวันนี้อินพุตบ้าง ยังไม่รู้จักวีวิมุตติมีใครรู้จักบ้าง อาร์ตวิทมีใครรู้จักบ้าง ไอ้ชื่อไอ้นั่นมันชื่ออะไรนะลืม
คิวเท
คิวเท คิวเทโอป้าใครรู้จักบ้าง รู้จักไหม เริ่มรู้จักแล้วใช่ไหม อาจารย์จะเอากลุ่มเนี้ยที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ย เอามาเข้าค่ายแล้วก็ให้เขาเนี่ย สอนพวกเรา ว่าทำไมวัยรุ่นอย่างเขาประสบความสำเร็จได้แล้วเขาใช้หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าในการทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จพวกเราจะมีโอกาสได้เจอคนดังเพราะอาจารย์เนี่ยจะสนิทกับกลุ่มก้อนพวกนี้สมัยอาจารย์ดังใหม่ๆเนี่ยคิวเทเนี่ยขอคิวเข้ามาแรกๆที่ยังไม่ดังเท่าไหร่นะคิวเทเนี่ยขอคิวเข้ามาสัมภาษณ์อาจารย์แล้วมันก็เล่าประวัติตัวมันเองให้ฟังนะว่าอะไรยังไงมาศึกษาธรรมะยังไงคิวเทเป็นวัยเยาวชนที่ ค่อนข้างเก่งแล้วก็เรียนรู้ธรรมะจริงจังนั่งสมาธิจริงจังศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าจริงจังเพราะเขาเป็นคนเกาหลีเขาเป็นคนเกาหลีใช่ไหมพูดภาษาไทยทุกวันนี้ยังไม่ชัดด้วยซ้ำ เนี่ยเราจะอาจารย์พยายามจะจัดค่ายแบบเนี้ยเพื่อให้เกิดสังคมที่ เกิดการตื่นรู้ตื่นตัวตื่นธรรมขึ้นมาในวันหนึ่งข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งข้างหน้าเรามีโอกาสก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกันได้นะอันนี้บอกไว้เป็นคร่าวๆอันนี้น่าจะหมดเวลาแล้วเนาะโอเคน่าจะต้องไปกันแล้ว เอาไว้โอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสมาเจอกันอีกเผื่อโรงเรียนเราแต่อาจารย์บอกไว้ถ้าจะเชิญอาจารย์หลังจากนี้คือเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปมิถุนาเต็มแล้ว กรกฎาสิงหากันยาจะต้องรวมคนให้ได้ 1,000 คนขึ้นไป ถ้ารวมได้ 1,000 อาจารย์ถึงจะไปให้ อาจจะต้องตั้งเงื่อนไขสูงขึ้นเพราะอาจารย์ไม่ได้เรียกเก็บเงินใครจะให้อะไรเท่าไหร่อาจารย์ไม่ได้สนใจเรื่องจำนวนเงินเพราะอาจารย์ไม่มีค่าตัวอาจารย์ไปสอนธรรมะฟรี ดังนั้นอาจารย์จึงตั้งเงื่อนไขเมื่อก่อนเนี่ยตั้งเงื่อนไข100 คนอาจารย์ก็ไปแล้วแต่อาจารย์ทำงานไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมากก็เลยขยับไปเป็น1,000 คนถ้ารวมได้มันเกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากอาจารย์จะไป ดังนั้นหลังจากเนี้ยก็ไปรอฟังไลฟ์สดอาจารย์กันละกันเอาตัดคลิปไปลงช่องตัวเองบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปเวลาอาจารย์ด่าแบบอันไหนถูกใจก็ตัดเอาไปลงเป็นของตัวเองก็แล้วกันไปใช้วิธีการนั้นอาจารย์อยากกลับไปนั่งทำออนไลน์ไลฟ์สดของตัวเองเพราะออกบรรยายทำมาเหนื่อยมากแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากพักผ่อนแล้วเดือนนี้ก็เลยเป็นดวงสุดท้ายที่เราจะบรรยายแต่ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยคิดว่าน่าจะรวมได้เยอะอยู่ก็เลยคิดว่าอ่ะนักเรียนสถาบันการศึกษาเนี่ยคิดว่าไม่ยากในการเดินทางไปถ้าจะสามารถรวมกันได้ในวันหนึ่งข้างหน้าก็คิดว่าจะมีโอกาสในการเจอกันได้อีกก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเจอกันวันนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาพวกเราทุกคนขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกๆคนปฏิบัติธรรมทำสมควรแก่ธรรม จนได้ดวงตาเห็นธรรมสิ่งสำคัญที่สุดขอให้เราประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนากระทำสิ่งใดให้อยู่ในกรอบของกายวาจาใจอันสุจริตการเรียนการศึกษาของเราให้เรียนจบกันทุกคนตามเกณฑ์อยากเข้ามหาวิทยาลัยไหนอยากทำกิจการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสิ่งสำคัญที่สุดทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเราเองอยากได้ต้องลงมือทำอยากได้ต้องตั้งใจทำก็ขออวยพรให้เราตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วการที่เราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่จะได้ผลออกมาเต็มที่ตามความปรารถนาเช่นเดียวกันก็ขอให้เราสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุพร้อมกันลูกสาธุขอบคุณครับปรบมือให้กับท่านอาจารย์ด้วย ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ โอเคดีไหม รู้สึกดีขึ้นไหม จะตัดเขาออกจากชีวิตยังไงดี ก็ออกไปจากชีวิตเขานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปครับเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านอาจารย์ ฟ้าครับถ่ายบนหรือล่าง ขึ้นไปข้างบนหรือยังไงดี เอาข้างล่างเนาะ เดี๋ยวท่านอาจารย์จะลงมาด้านล่างนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปเอาทีละโรงเรียนนะ เอาทีละโรงเรียนนะ ถ่ายรูปใช่ ถ่ายรูปเลยเหรอ อ๋อถ่ายรูป หรือข้างหน้าอ๋อเหมือนเดิมโอเค โอเคเดี๋ยวท่านอาจารย์ดูนะครับเอา FC อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเชิญผู้บริหารที่ ยังฟังอยู่นะครับเดี๋ยวเชิญมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เอาล่างเลยครับล่างเคาน์เตอร์เลยครับ เชิญครับเชิญครับ เอางี้ตกลงกันก่อนเอาเป็นว่าเรายังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่ส่วนใครอยากจะถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์ตอนนี้ เข้าเฟรมกับอาจารย์เลย มาเร็วครับใครจะถ่ายมาลุกมาครับ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวก่อนเอาหน้านะเอาทีละไปสูงตาก่อนเปิดให้เราก่อนนะเดียวขอสูงตาก่อน ไม่งานเท้าแล้วนะครับ อาจารย์ เอ้าหนู เอาโรงเรียนเอาทีละโรงเรียนก่อนนะ รอแป๊บนึงนะ แล้วก็ ขอเป็น รวมหมู่เลยทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเวลายืดยาวไม่ได้กลับบ้าน โอเคเดี๋ยวที่ประชาชนมาต่อนะข้างหนูหน่อยครับ เดี๋ยวเอาไปมุกเลยครับไม่เหนียวนะ อ้าวเข้ามาลูกมาตรงนี้เติมตรงนี้เติมตรงนี้เติม เอาตรงนี้เติมตรงนี้เติมตรงนี้ เดี๋ยวพี่โอมจัดเซตประชาชนไว้ข้างๆตรงนี้เลย เอาถอย เอาตากล้องถอยครับตากล้องถอยได้เลยตากล้องถอยได้เลย สองนิ้ว อย่านิ้วเดียวนะลูกนะ ไอ้สักลูกหนึ่งพนมมือแบบให้มันดูแบบเรียบสุภาพเรียบร้อยนะ ทุกคนพนมมือแล้วหันไปที่อาจารย์เบียร์นะ ต้องอย่างนั้นใช่ไหม สวยงาม1 2 3ยิ้ม โอเคครับขอบคุณสุขุลาสุขุลากับแม่พี่ก่อนนะครับขอบคุณครับต่อไป รอติดตามตัวนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอกลุ่มประชาชนแป๊บนึงลูกตัดสินใจเราแป๊บนึง ใครยังไม่ได้ใครจะเซลฟี่เลยเร็ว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 เข้าไป เซลฟี่ไปแบ่งกันเองนะลูกนะกล้องเดียวก็พอนะลูก เอาถึงเวลาเข้าไปนั่งที่ก่อน พอแล้วถึงเวลาพอลูกเดี๋ยวส่งลูกกันเองนะลูกนะ โอเคดีใจครับเลยเนาะประชาชนหมอแท้เข้ามามาเลยครับมาเลยมาเลย ประชาชนเข้า เอาเลยครับเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยครับ เจมถ่ายหน่อย เจมถ่ายนะ ได้เอาตอนนี้เลยครับประชาชนตอนนี้เข้าเลยนะครับ น้องๆสงสารนั่งก่อนนะลูกนะเรียบร้อยครับ น้องๆตอนนี้ที่ถ่ายรูปแล้วนะครับตอนนี้ช่วยทำแบบประเมินที่อยู่ในถุงให้หน่อยนะ สวนกุหลาบแบบประเมินทำเรียบร้อยหรือยังทำแบบประเมินให้นะหน่อยนะ แล้วก็ กระดาษหนึ่งใบครับให้น้องเขียนคติ พจน์ คุณธรรมของเราเนี่ยคืออะไรแล้วเดี๋ยวเรามาติดต่อตรงนี้กัน โอเค พร้อม1 2 3เรียบร้อยโอเคครับขอบคุณครับต่อเลยครับต่อเลยเอาวัดสีจันทร์นะ วัดสีจันทร์ เข้าไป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 เร็วๆเข้าไปซ้อมลูกซ้อม สวนกุหลาบหาดลาเทคนิคตอนนี้ทำแบบสอบถามให้นะยัง โอเคเยี่ยม โพสต์อีกหนึ่งใบเขียนคติพจน์ประจำใจของตัวเอง คติพจน์ในวันนี้อะไรคือ สิ่งที่นำเหนี่ยวในใจเราเขียนใส่กระดาษแล้วเดี๋ยวตอนกลับเราจะมาแปะที่บริเวณป้ายนี้กัน
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเกอตกเฟรมตกเฟรม
อ้าวเอาสิกัน ยิ้มสวย
เออโอเค
ๆยิ้มสวยๆอย่าล้วงกระเป๋าของอาจารย์นะครับอีก โอเคพร้อม1 2 3เอาเหมือนกันพนมมือและหันไปหาอาจารย์เบียร์ ดีเลย1 2 3สวยงาม เอาเรียบร้อยสุดท้ายเซลฟี่ครับ เอาเซลฟี่ลูกมาเซลฟี่เลยเร็วเร็วเร็วถ่ายเซลฟี่ตัวแทนขอ3 2 3กล้องพอเร็ว
ถ่ายภาพไม่ทัน
มีไหมมีไหมให้ยืนกล้องให้ยืนกล้อง
ไลฟ์สดทางบ้านดูภาพไป ดูภาพไปดูอย่างเดียว
โอเคเรียบร้อยขอบคุณสีจันทร์มาแล้วละ
สู่เจ้า หาคนถ่ายรูปให้แทน
มา
ใครล่ะ
เก็บตัว เชิญครับเข้าเลยขอบคุณมากขอบคุณมากสีจันทร์
หาใครมาถ่ายรูปแทนเรา
แล้วนะหาเวลาแล้วนะ ให้คุณครูถ่าย
ต้องมีถ่ายเดี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่แล้วเนาะ
ไม่ก็ถ่ายไปโรงเรียนไปเลยใช่
ขอบคุณครับเอาหาเวลาเข้าตัวเอง เอาหาเวลาเข้าเลย เป็นครับหาเวลาเข้าไปนะครับเข้าไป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 เร็ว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 เฮ้ เอาเบียดเข้าไปเอายัดเข้าไปเอากูจะอยู่ข้างหน้าให้ได้เอา สวนไปแล้วเหรอ สวนกุหลาบเดินมาทางนี้สวนกุหลาบเดินมาทางนี้ลูก เอาพนมมือ หันไปหาอาจารย์ เอาที่พอเอาที่พอ เซลฟี่ สวนกุหลาบมาแล้วนะ สวนกุหลาบเดินทางแล้วขอบคุณนะครับสวนกุหลาบเขียน Post-it ติดได้เลยทุกโรงเรียนครับเขียน Post-it กับความรู้สึกของท่านครับ บอกครับ ขอบคุณนะกำลังต่อไปเทคนิคเตรียมตัว เทคนิคซ้อนเข้าไปเลยเทคนิคซ้อนเข้าไปเลย หัวสีจานรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้ถึงเวลาไปก่อนเดี๋ยวมันจะแออัดมันจะมั่วซั่วไม่รู้นะ เทคนิคกับหันเวลารอก่อนนะยังไม่ไปนะครับลูกรอให้ของเพื่อนเขาเคลื่อนตัวออกให้หมดก่อนเอาชิดเข้าไปลูกชิดเข้าไปชิดเข้าไป มาแล้วมาแล้วเทคนิคกำลังทยอยมาเอาโพสต์ติดได้เลยนะครับขอบคุณมากเลย แล้วเจอกันนะลูกนะสวนกุหลาบน่ารักมากๆเลยครับทุกคนเลยเยี่ยมมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันนะมีโอกาสคงได้มาเยี่ยมเยือนเทศบาลบางปูกันอีกนะลูกนะ รอบหน้าเอาอะไรดีเชิญอาจารย์ไหนอาจารย์เบลเอาอีกรอบไหม โอเคโอเค ยินดีที่ได้เจอนะลูกนะ น่ารักมาก อ้าวเฮ้ อยู่กับบ้านเฮ้
ทำไม
mini heart mini heart ให้อาจารย์ mini heart อ้าวเซลฟี่ครับ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้สีจันทร์น่ารักมากเลยครับขอบคุณโรงเรียนสีจันทร์ครับนะ ช่วยเก็บเก้าอี้ด้วยน่ารักมากเลยครับ สีจันทร์อ้อมมาสีจันทร์อ้อมมาจะได้เป็นแถวครับจะได้เป็นแถวเป็นระเบียบ สีจันทร์อ้อมมาพี่เป้ยยกมือนำน้องมานำน้องมาสีจันทร์เดินอ้อมมาลูกอย่าเพิ่งเดินผ่านทางหน้ากล้อง ตามไปตามไป อ้อมหลังนะครับอ้อมหลังโอ้หลังเวลาขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากน่ารักมากเลยครับ ไปไปไป
โอ้
สีจานเร็วมานี่ เร็วมาติดนี่ก่อนลูกตามมา มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เอาพี่เก๋เร็วๆหน่อยพี่เก๋เร็วๆเหมือนวัยรุ่นเลยเนี่ย
ฟังไม่ทันดูย้อนหลังได้นะ เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์ต่อบนเกวียนนะทุกคน รอได้เลย
นางมาเตรียมตัวแต่ยังไม่เคลื่อนตัวนะลูกนะรอก่อนนะครับ
อาจารย์ไลฟ์ต่อบนเกวียน
มีไหมเขียนโพสต์ติดไว้เปล่าเอาโพสต์ติดมาติดเลยนะครับลูก
เกวียนนี้มี
แล้วเจอกันแล้วเจอกันเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะ
ลงดีกว่า ลงจากข้างบนเนี่ย
ไป กล่องตุ๊กตาที่ได้ไปข้างในเป็นไอ้นี่นะเป็นไอ้ขนมไอ้เนี่ยขนมสับปะรดอ่ะ ขนมปี๊บอ่ะเอาใส่ไว้นะยิ้มมีความสุขคนเดียวเลยเป็นขนมปี๊บนะลูกนะตุ๊กตา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย ดูไปก่อนนะเก็บของก่อน
นะมา ต่อแถวไว้นะ ต่อแถวไว้ต่อแถวไว้ ต่อแถวแล้วติดกัน ขอบคุณมากๆครับทั้ง4โรงเรียนเลยพวกคุณน่ารักมากๆเลยทั้งร่วมกิจกรรมมีทุกๆกิจกรรมที่เทศบาลตำบลลำพูนจัดเตรียมไว้ให้มีโอกาสจะเชิญอีกมา โอเค วันนี้กินอิ่มกลับบ้านไปนอนหลับนะลูกนะ นะเฮ้ย รางวัล ไอ้ฟ้า ไอ้โทนี่รางวัลอยู่นี่เตรียมไว้ให้แล้วแล้วของสวนกุหลาบสีจ้า เทคนิคนี้ด้วย4คนน่ะที่เล่นเกมแรกทายจังหวัด มารับดู อันไหนของยูใช่ไหมอันนี้ผมเนาะ
สวัสดีทุกคนเหรอ
หยิบมาหยิบมาลูก
อนุโมทนาด้วยนะครับผม
สีจานไปตามเพื่อนไปดิเพื่อนที่เล่นเกมเนี่ย
ใครมาเพื่อเจอหล่ะไม่เห็นนะ
เล่นเกมทายจังหวัดใครอ่ะไอ้ก๊อตหรืออะไรเนี่ยมาลูก
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โอเค มาลูก ของหนูเลยค่ะ
ฝนไม่ตกจ้าสมุทรปราการฝนไม่ตกแดดเปรี้ยงปร้างมากจ้า
ของหนูด้วยนะ โอเค นี่นะ จากบางปูยะบุญค่ะ
บัตรประชาชนเขาคืนมายัง
น่ารักมาก
บัตรประชาชนเขาคืนมายัง
ยังเลย
เอาไหม
ไม่ใช่เรือเอากลับไปกับโรงเรียนนะ
นี่ท่องที่หลัง อ่ะน้องหมวยโอเคต่อไป
ก็ เจ้าหน้าที่เทศบาลเป็นคนขอไป
ใครก่อน สวนกุหลาบ สวนกุหลาบอาจารย์นี่ครับ
ไหนวะ
เทคนิคพร้อมยัง เทคนิคตั้งแถวก่อนเพราะว่าหาทางก็รออยู่ ทีมงานสวนกุหลาบ
เห็นคุณพลอยไหมครับ
ลืมของที่ระลึก
พอดีเขาเอาบัตรประชาชนไป
สวนกุหลาบใครวะ
อ๋อนี่ไงคุณพลอยบัตรประชาชนเป็นไงบ้าง
Thank you นะฮะ
เดี๋ยวเราไปเคลียร์กัน
เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยครับบ๊ายบายลูกแล้วเจอกัน
เดี๋ยวเชิญด้านหลังในห้องสักนิด
ตรงนู้นเหรอครับ
ใช่
เราเคลียร์ตรงโต๊ะนู้นได้ไหม
ส่วนเทคนิค
ได้ตอนได้
ป่ะ
สามารถเดินกลับได้
เพราะของอยู่นี่เดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวอาจารย์เสร็จเราก็จะได้
อ๋อ
อ๋อข้าวของยังอยู่ที่ห้องนู้นอยู่เลย ครับ
เร็ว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 ถ่ายเวลาที่กำลังเซลฟี่อยู่นะลูกนะ ไปครับไป มาครับมาลูก เจอกันครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับลูก
หอประชุมใหญ่มากที่ไหนครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุม C Complex C หอประชุม C Complex เทศบาลตำบลบางปูจังหวัดสมุทรปราการจ้า
ของการศึกษา มาถ่ายรูปกันนะ
เอามาหมดแล้วใช่ไหมครับของในนั้น
เรียนเชิญทุกคนนะครับถ่ายรูปกัน
น้องแหลมว่าอะไร น้องแหลมว่าอะไร
เบอร์เกอร์
เนี่ยอุ้ยแสดงว่าเรา
สวัสดีค่ะแอดแหลมสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรเอาที่มีเอาที่มีครับเอาที่มี
เอ๊ะเหมือนผมจะต้องไปห้อง ต้องไปเซ็นเอกสารให้อาจารย์นะเนี่ย
เฮ้ยใครให้อยู่ทำอย่างนั้นนะเฮ้ย โอ้โหไข่ใจคอโอ้โห
อาจารย์บรรยายเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อบนเกวียนนะพี่บีเดี๋ยวอาจารย์ต่อบนเกวียนสวัสดีอากงแหลมสวัสดีหลานเลย
สั่งแล้ว มา เดี๋ยวลูกไปถ่ายรูปกับอาจารย์ครับ อ๋อเอามาเฮ้ย
แกแบบอมลิ้น
เดี๋ยวเราไปขอบคุณครับ thank you ครับเทคนิคอ้าวขอเชิญเทคนิค เทคนิคตั้งแถวไปแล้วลูกสาวๆเป็นแกนนำเลยครับ
รอจะรอ
ไป ค่อยๆไปไม่ต้องรีบเพราะว่าแถวคงต้องรอกันอยู่ bye bye นะเทคนิคแล้วเจอกันลูก
เดี๋ยวเขาจะต้องมาเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์เอกสาร อาจารย์ขึ้นเกวียนตอนไหนคะแอด
มาเทคนิคไป
ตอนนั้นแหละ จ๋า อ๋อ
สบายดีนะลูกนะ
แล้วสีมันก็เหมือนอยู่
เนาะ ใครจะรู้ว่ามันเป็น
บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันครับเจอกันไหนทักทายกันนะเข้ามาสวัสดี
สังขยาชาไทยด้วยนะ ใช่ไหม
การบอกชาไทย
ลูกนะอย่าเข้ามาตบลูกนะ โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเจอกัน